Golden leaves in the breeze, they sway. Scars and boots on a cloudy day. The air is crisp, it feels just right. Wrap me up in autumn's glow. Fearless steps wherever I go. Sweater weather stealing the show.
The Sims 4 Autumn Apparel Kit.
ว่ากันว่าบ้านนั้นเป็นปัจจัยพื้นฐาน แต่ใครๆทั้งหลายก็คงจะฝันอยากมีบ้านและมีชีวิตที่หรูหราใช่ไหมล่ะ และนี่คือเกมเรียลิตี้ที่จะเปลี่ยนฝันนั้นให้กลายเป็นจริง
Toxic Mansion. Toxic Mansion. Toxic Mansion. Mansion, Mansion, Mansion. Toxic Mansion. Mansion, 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 Mansion. Toxic Mansion. So fabulous. Toxic Mansion.
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Toxic Mansion รายการที่ทุกท่านจะต้องต่อสู้และสามัคคีไปพร้อมๆกัน เพื่อที่จะได้ครอบครองบ้านหลังนี้ และทุกๆ1วันเราจะมีการโหวตคนออก เอาแหละ เพื่อไม่ให้เสียเวลามาแนะนำตัวกันเลยดีกว่า
สวัสดีค่ะ ชื่อโจกุมินะคะ เป็นนักข่าวสาวอยู่ที่ซิมซิตี้ค่ะ ใฝ่ฝันอยากมีบ้านหลังใหญ่มานานแล้ว ก็หวังว่าการมาแข่งครั้งนี้จะได้บ้านหลังใหญ่ไปครองค่ะ
สวัสดีค่ะ ยาย่าหว่องเองค่ะ ขณะนี้ประกอบอาชีพเป็นนักเรียนนะคะ นักศึกษาคณะมัลติมีเดียนะคะ หนูต้องเป็นหนึ่งในครอบครัวแน่นอนค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อยอนเซ่นะคะทำอาชีพเป็นดีว่าค่ะ ฉันรับงานทุกอย่าง แต่วันนี้ฉันต้องมาชนะแน่นอนค่ะ ใครก็ตามที่คิดจะมาขวางฉัน ระวังตัวดีๆนะคะ จะหาว่าไม่เตือน
สวัสดีพวกมึงทุกคน ฉันชื่อดีเจตีตี้ และฉันมาเพื่อเป็นแม่ครัวแล้วก็เพื่อชนะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเคเจ ตอนนี้ทำงานเป็นครูสอนพิเศษอยู่ครับ ถ้าผมชนะรายการเนี้ยนะเหรอ ผมก็จะเอาบ้านหลังเนี้ยนะ ไปทำเป็นโรงเรียนสอนพิเศษของผมอะครับ
สวัสดีครับ ผมนันทยุตะพรเองนะครับ ปัจจุบันเป็นตำรวจแล้วก็รับจ็อบเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่อีกเมืองบางกอกนะครับ มาที่นี่เพื่อหาประสบการณ์แล้วก็ถ้าชนะผมจะซื้อสัมปทานแล้วก็รื้อใหม่เป็นสาขาบางกอกเลยครับ
ตอนนี้เราคงจะรู้จักกันหมดแล้วใช่ไหมครับ
อ้อยขอโทษค่ะ หนูมาสายค่ะ
ตาย รู้จักสิ่งประดิษฐ์ที่เรียกว่านาฬิกาไหมคะ
อยู่ๆก็มีเข้ามาเพิ่มอีกคนหนึ่งฉันไม่เข้าใจเลย
ขอโทษที่มาถ่ายรายการสายจริงๆนะคะ พอดีมันมีอุบัติเหตุทางรถยนต์นะคะ
มีปัญหาทางรถยนต์ทำไมเราไม่ตุยไปกับรถอะไรยะแหมอีดอกมีปัญหาทางสี่แยกไฟแดงทำไมเป็นดัดจริตตอแหลตอแหลจริงๆเลย
มันก็ไม่ได้มีใครอยากให้เกิดนี่คะอุบัติเหตุน่ะมีปัญหาอะไรนักหนาคะพวกเธอฮะ แล้วคุณเป็นใครช่วยแนะนำตัวเลยครับ อาย สวัสดีค่ะคุณพวกเธอดิฉันชาคิดเปลี่ยนแสงนะคะ มาแข่งขันครั้งนี้ดิฉันมั่นใจว่าดิฉันจะต้องได้บ้านหลังนี้แน่นอนค่ะ เอาล่ะเดี๋ยวผมจะกลับมาแบ่งกิจกรรมที่ต้องทำกันในวันนี้นะครับ ระหว่างนี้คุณทุกคนเชิญเข้าห้องพักตามที่เราจัดไว้ให้เลยครับไอ้ตื่นเต้นจังเลยค่ะพวกเธอ
ว้ายเจ๊คิดเราได้เป็น roommate กันเหรอเนี่ยดีใจจัง
กูมีลางว่าอีนี่ต้องนอนกรนดังแน่
หนูว่าได้เป็น roommate เจ๊คิดเนี่ยก็ดีนะคะ เราน่าจะเป็นพี่น้องที่ดีต่อกันแน่เลยนะคะ เหมือนพี่น้องจริงๆเลย
ค่ะ ก็ตามนั้นแหละค่ะ ได้อยู่กับแมตตี้นะคะ ก็ <laughs> ดูสวย เฮ้ย
กูน่ะสิสวย อีดอกมึงอะไปนอนในส้วมไม่ต้องมานอนกับกู อีดอกทอง อย่าให้กูรู้นะว่าแอบใช้มัสคาร่ากูอีสัส
คุณนอนบนโซฟานะ ผมปวดหลังอ่ะ ต้องนอนบนเตียง
จริงๆก็ไม่ถูกนะ แต่ไม่ค่อยอยากมีปัญหาเลยยอมๆไปก่อน ดูจากสภาพการแต่งตัวมาเนี่ยก็ไม่ได้อยากนอนเตียงเดียวด้วยกันหรอก
ก็ผมปวดหลังจริงๆอ่ะ แล้วก็ไม่อยากนอนเบียดใครอ่ะครับ
คนอื่นขึ้นไปข้างบนทำไมฉันเดินลงมาข้างล่าง ว้ายตายห่าห้องแม่บ้านเธอทำไมฉันได้ลงมานอนห้องแม่บ้านแล้วเนี่ยฮะ โอ๊ยตายรายการอะไรเนี่ย ห้องก็แคบกระจิตริดนอนพอหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ไม่เป็นไรหรอกค่ะนอนคนเดียวไม่ต้องแบ่งกับใคร <laughs>
เป็นไงครับได้ห้องพักกันแล้วหวังว่าจะมีความสุขกันดีนะครับ กิจกรรมแรกของเรามาแล้ว บอกเลยว่าไม่ยากแต่ก็ไม่ง่าย ซึ่งเป็นเรื่องเบสิกมากๆเลยกับการจัดโต๊ะอาหารมื้อเย็นกินร่วมกัน เชิญแบ่งหน้าที่กันได้เลยครับ
เนี่ยอีเมตตี้รีบเดินนำเลยนะคะ
ก็เขาเด่นเรื่องนี้อยู่แล้วนี่คะ
วันนี้เราจะทำเมนูพิซซ่ากับวัฟเฟิลกัน กระเทยอยู่กับฉันในครัวพวกผู้ชายไสหัวไปจัดโต๊ะ เราแบ่งหน้าที่กันชัดเจนค่ะ มีหน้าที่ใครหน้าที่มัน อย่าเสือกกันนะคะ บอกไปก่อนเลย
โอ้ยเอาผ้าอะไรมารองจานเนี่ยสีไม่เข้ากับโต๊ะเลย
โอ้ยวางๆไปเหอะอันไหนก็ใช้ได้
ไม่ได้มันไม่เข้ากันจะมาวางบนโต๊ะอย่างนี้ได้ไง
อุ๊ยเสียงอะไรอ่ะขอไปเสือกหน่อยสิ ก็ด้วยจริตนักข่าวนะคะก็ต้องออกไปดูค่ะว่าเขาเถียงกันเรื่องอะไร มีอะไรกันเหรอคะหนุ่มๆเถียงกันเรื่องอะไรเอ่ย
ก็แค่จัดอุปกรณ์กินข้าวทำไมต้องเยอะก็ไม่รู้
ทำช่วยๆส่งๆแบบเนี้ยดูจากสภาพแล้วคงไม่เหมาะกับบ้านหลังนี้มั้ง ขนาดการเลือกผ้าปูโต๊ะเนี่ยเทสยังไม่ได้เลยในขนาดนี้
ก็เขาเรื่องมากอะครับ
โอ้ยเสร็จแล้วใส่กล่องแล้วเหมือนสั่งมาจากร้านเลยอีเหี้ยเอ้ยอีดอกกลิ่นหอมหอมกลิ่นชีสเนี่ยกลิ่นเหมือนตีนเลยนะอีดอกลองดมสิอีโจ้
โอ้ยมันสุกแน่เหรอเจเนี่ยใช้ได้จริงเหรอ
มันน่าจะได้แล้วนะยาย่าเดี๋ยวจะเปิดดูอุ้ยกลิ่นหอมแล้วเธอนี่พร้อมเสิร์ฟแล้วนะ
น่าอร่อยจริงๆด้วยอ่ะ
นี่เอาใส่จานอย่างดีเลยค่ะพวกเธอ
ขอกินก่อนนะคะ <laughs> ขอดูกินก่อนนะคะ
โอ้ย
เว้ยอยู่ๆก็จกแดกเลยอีเนี่ยมันติดสันดานแมวจรค่ะตะกะตะกามาก นะคะ
หยิบไปกินก่อนเลยน่าเกลียดจริงๆนะคะ
ดิฉันทำแป้งมาพอดิบพอดีและอีนี่หยิบไปแดกชิ้นหนึ่งแล้วตอนแดกรวมแล้วใครจะแดกต่อมึงล่ะฮะ
เปลี่ยนเป็นไรเลย
ดิฉันกล้าพูดเลยว่าวันแรกของพวกเราแม่งโคตรของโคตรจะอึดอัดเลยอ่ะ
เจ๊คะฉันว่าเรามาทำข้อตกลงกันดีกว่าถ้าหนูไม่โหวตเจ๊เจ๊ก็อย่าโหวตหนูโอเคปะ
ก็ได้นะแต่หล่อนห้ามหักหลังฉันนะอีนางยาย่า
บอกตรงๆไม่อยากนอนอยู่ห้องเดียวกันกับคนนี้เลยเห็นหน้าแล้วแบบหงุดหงิดหงุดหงิดไงบอกไม่ถูก
อยากนอนไหนก็เชิญเลยสุดท้ายบ้านหลังเนี้ยยังไงก็ต้องตกเป็นของผม
คืนนี้ผมขอนอนตรงนี้แล้วกันห้องรับแขกนี่แหละน่าจะอบอุ่นสุดแล้ว
เป็นไงบ้างครับทุกท่านเมื่อคืนหลับสบายกันดีหรือเปล่าและช่วงเวลาของเราก็มาถึงแล้ว ลำดับต่อไปให้ทุกท่านเปิดแอปพลิเคชันในมือถือที่เราติดตั้งไว้แล้วเลือกที่จะโหวตคนออกจากครอบครัว1คนใครถูกโหวตออกต้องเก็บของทันทีนะครับ
โหวตใครก็ได้ที่ไม่ใช่ฉันกับยาย่านะพวกเธอ
เอาละครับตอนนี้ผมได้รับผลโหวตจากทุกท่านแล้วมีหนึ่งคนจะต้องกลับบ้านในวันนี้ และเขาคนนั้น ก็คือ คุณเคเจครับ
เอ้าทำไมเป็นผมอ่ะ
ทำไงได้ล่ะคะ ก็ผลโหวตเป็นเอกฉันท์นี่คะ
โอเคโหวตผมออก ผมออกก็ได้ ผมไม่อยากยุ่งกับพวกคุณละ อยากทำอะไรก็ทำ ตามสบายเลย
โอ้ยโคตรดีใจเลยมีความสุขมากๆในที่สุดก็ได้เตียงเป็นของเราสักที <laughs> เตียงนี้เป็นของเราคนเดียวแล้ว ขอนอนเลยแล้วกัน
รีบกำจัดมันก่อนคิวภาคมันน้อยค่ะพวกเธอ
รอบนี้ผู้ชายออก รอบหน้ากระเทยคงต้องออกแล้วมั้งคะ
ผู้ชายอะนะเอาไว้แค่คนเดียวก็พอแล้วอะบ้านเนี้ย
เออพวกมึงก็ผู้ชายค่ะอีดอกมโน
และในวันนี้ผมได้เตรียมกิจกรรมที่จะทำให้พวกคุณได้สานสัมพันธไมตรี
อายุปูนนี้แล้วจะให้ไปสวนสนุก เกิดลมพัดเข้าช่องคลอดจะพับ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 จะทำยังไงยะ
เมื่อกี้เจอชาคิดกับพอรันัวกันอยู่ที่สระว่ายน้ำเธอ นึกว่าสระจอนารี อุ้ยอุมาก